ลูกขอโชคขอลาภหน่อยเด้อค่ะ ให้ผู้ขาเห็นแน่
ไหน ฮะ
โอ้ยเมื่อนึงข่อยเห็น35ค่ะ
35
35เมื่อกี้เราข้างหน้าเราเห็น823
อือฮึ 823แต่มาเห็น
มากับมาเจ้าแม่เราเห็น35
35 อืม
ค่ะ มันหมาน้ำกันเด้อค่ะ
หมานๆนำกันเด้อลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง สาธุสาธุสาธุ
หมู่บ้านบ่ได้เอาไปอีหลีแปลงน่ะบ่ได้ขึ้นเวทีเพราะมีแปลงเลยหมู่บ้าน
สิรูปแป้งติ
อ่ะลูกว่า
รูปแป้งนะเจ้าแม่ เจ้าแม่สร้อยสังวานเด้อนี่เด้อเอิ้นซื้อเพิ่นเด้อ
เจ้าแม่ซอยสังวา
เพิ่นซื้อเจ้าแม่สร้อยสังวานเด้อ สาธุสาธุลูกหลานมาอยากมาเบิ่งอุ้ยจะเป็นหากเพิ่นใหญ่แห้งเนาะสาธุ เจ้าแม่สร้อยสังวาน ตามเท่านี้ก่อน แม่สร้อยสังวานเอ้ยสาธุเด้อ เห็นเราบอกเลย
ขอเห็นชัดๆด้วยค่ะ
เอาให้เห็นชัดๆเลย
อืม ร้านทาแป้งอย่างงามเลยเด่น อยากเห็นเป็นเหล็กหนัง เอาไว้เย็นหน่อยแม่มือ นี่บอนี่ เห็นคือข่อยบ่ นี่แหละ
เห็นตอนนั้นเห็น
ตัวใดตัวเดียวกันกับตัวจุดถูกบ่ มันคนละโต
<laughs>
เอาให้
มี 35
เห็นเด้อเจ้าแม่สร้อย
จังซั่นล่ะ
เจ้าแม่สร้อยสังวาน
ลูกขอโชคขอลาภหน่อยเด้อค่ะ ให้ผู้ขาเห็นแน่ ไหนเห็นบ่ จบไม่เห็น
ถ้าคุณเห็นหยัง ใส่เอาจะรู้
มันก็เป็นแบบสามเหลี่ยมอะไร
ใส่ฮะไหนไปซ่องให้
นี่
เป็นหยัง
อุ้ย อันนี้ทำไมชัดอ่ะ
เป็น 335
35 นี่35นี่ เห็นบ่
ข้อยเห็น535
35
ข้อยเห็น535
เออนี่หาทางนี้แม่นบ่535
เออ535
แม่นบ่ นี่คือแฮงอุ้ยชัดน่ะ
ชัดบ่
ชัดชัดชัด
ตัวใด
นี่เด้ตัวนี้35
35อือฮึชัดอยู่
อันนี้ดีๆมันเป็นเหมือน
ใช่ละนี่เนาะ35บ่ คิดว่าเด้นี่บ่นี่บ่
แม่นนี่เขียน
นี่บนมือเนี่ย 35นี่
535 33 55
535คิดว่านะ
แม่น ถอยมาอีก แม่นนี่หนังเห็นบ่มันเนี่ยหอเห็นข้างล่าง18นั่น
อืมฮะ
18 13
ไหน ฮะ
โอ้ยเมื่อนึงข่อยเห็น35ค่ะ
35
35เมื่อกี้เราข้างหน้าเราเห็น823
อือฮึ 823แต่มัน
มากับมาเจ้าแม่เราเห็น35
35
ค่ะ มันหมาน้ำกันเด้อค่ะ
หมานน้ำกันเด้อลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับ 35กับ
เสียง สามมา
3มา นี่นะครับเด้อคุณผู้ชมเด้อนี่เพิ่นเห็นบนนี่ได้นี่ นี่เห็นตรงนี้นะครับนี่35แต่ผมเห็น3โอ้ผมเห็น535เลย ผมเห็น3ตัวเลยนี่535นี่แม่นบ่นี่ เนี่ย535 เนี่ย
โทรศัพท์เคยเห็นชัดแท้
ถ้าเปลงเห็นหนาแล้วเนาะขาวจุพูนอยู่
เนี่ย นี่จริงๆเนี่ยผมเห็นจริงๆนะนี่535เลยนะเนี่ย บนมือผมเนี่ย
35
เห็นบอสัตว์บอ ถ้ามองไปไกลๆดีๆก็35ก็หามันมอง
635
เจ้าแม่สร้อยสังวาลให้แล้ว535 535
เนี่ยถือไปอีกแน่เห็นเขาเห็นน้ำแน่นั่น
535
ถือไปอีก
นี่บ่
เออนั่น
นี่แม่นบ่
แม่น
นี่ชัดเจนเนาะ เห็นจะเห็นตัวใด เห็นคือข่อยบ่
บ่
บ่เห็นคือกัน
เขาเห็นบ่คือเจ้า
เห็นบ่คือกันติ
ไป เห็น16
แนมบ่ออก
เห็นตัวใดก็
เขาเห็น16
16เห็น16จังเห็นบ่คือหมู่ เดี๋ยวก่อนข่อยสิส่องให้เบิ่งอีกเด้อ
นั่นๆพี่ตอม
ซอย
น่ะ
ลองเปิดเบิ่งบ่เห็นมันโฟกัสแล้ว
เปิดไหมเปิดไหม
ได้ใด
ห้ามันเลขสาม
อืม
อื
กับเลขสามกับหัว
ม นั่นเนาะ
ถ้าดูด้านนี้จะเห็นอยู่ นี่เป็นเลขสาม
นี่เลขห้าเลขสาม
เลข 3 แต่เลขหาสัตว์เนาะ
ถ้าดูกลับหัวจะเห็นเป็น35อยู่
35นี่
หายไปหมดท่านเลยนะ
มีสาม
นี่คนมองนี้ มีสามถึงข้างล่าง
เหมือน 16อยู่ข้างหน้า35อยู่ข้างหลังอ่ะ
35 ไป
มีเลข1มีเลข6
ได้เลข1
16ตัวนี้ก็35
16กับ35 เดี๋ยวโฟกัสชึบชึบนี่เหรอ
เออ เออ
16กับ 35
เบิ่ง เออ
เดี๋ยวซูมให้ซูมให้ปิ้ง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 
เหมือนบ่ล่ะจะว่า
โอ้โห
16บ่ล่ะ
สัตว์เลยนะ
เออเขาว่า16กับ35
16กับ35
เออ
31 31
16กับ 35สายสี่เบิ้ง
เนี่ย นี่เลข1เนาะอันนี้ก็เลข6เนาะ
โอ้ บ่
เออ
ไผสิสี่มองหันเบิ้งสี่มองหัน เห็นบ่จะเห็นบ่
นี่กับนี่
1กับ 6
เด้อว่าสิบอก นี่เลข3นี่เลข1นี่เลข4
เลข3เลข1เลข4
นั่น
เอาเห็นไผเห็นมันเด้อ
เห็นไผเห็นมัน
เอาเห็นไผเห็นมันเด้อ
มันดวงไฟดวง
เอาดวงไผดวงมันตาไผตามันเด้อ ไผเห็นตัวใดก็เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เป็น12
เอาไปเขาฝันเนาะ เขาฝันนะเด้อเจ้าแม่เอ้ยไผอยากได้แล้วเพื่อได้รางวัลที่หนึ่ง สาธุสาธุ ขึ้นเลยเอาเขย่าอีก ฮะได้ตัวใด
ว่าหยังล่ะตุ้ย
ได้ตัวใดเจ้าแม่เพิ่นสิให้แล้วแหละนี่ เจ้าแม่สร้อยสังวาน
เอานี่ขึ้นมา
ได้ตัวใด14 เอ้า
หนึ่งสี่ค่ะ
ฮะ
คือของข่อยแหละตุ้ย ของข่อยก็ลดออกมา14คือกัน
14เลยตัวนี้ ได้14ได้14
14สา
สาธุเจ้าแม่เอ้ย
มันมาในเด้อค่ะ
14เด้อเจ้าแม่
เอ้า ข่อยนั่งอยู่นี่ถูกเรียนมาเต้น
14 14สาธุเจ้าแม่ทำเจ้าแม่ตัวนี้ทำเพิ่นอยู่นี่เนาะโอ้คนเอาชุดมาบูชาหลายตัวนี้
เด้อค่ะ
เดี๋ยวจะได้เอาชุดมาถวาย
เอารองเท้ามานำก็ได้ได้รางวัลที่หนึ่ง
สาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยสาธุสาธุ สาธุสาธุเจ้าแม่เอ้ย เสียงเสียงสี อธิษฐานเอาสามตัวเลยเด้อ เอาสามตัวเลยเด้อ เจ้าแม่เอ้ย เจ้าแม่สร้อยสังวาลแห่ง วัด ป่าไชยมงคล อุทุมพรพิสัย ฮึบ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว สาธุสาธุ ได้แต่ไหน ไหน14 14 14เอาสองตัวบ่
ใช้มันลงมาให้สองเนาะ
14เลย14
อ่ะ
นะขอใครขอมันขอโชคใครโชคมันนะ เจ้าแม่ เจ้าแม่สร้อยสังวาล สาธุสาธุ ขอถอดเกิบก่อนเด้อ ขอตรวจเปิบกันเด้อเจ้าแม่เอ้ย เจ้าแม่สร้อยสังวาลโอ้ยตรงนี้ทำไมลื่นเถอะ สาธุสาธุเจ้าแม่สร้อยสังวาลนะ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำเด้อ นี่โอ้ยเป็นจุดไว้นี่5 5 5 7 6 1 8 5 5 7 6 1 8ส่วนจากอัน
อันเดียว
อันเดียวได้ตัวใด 2 2 3ได้2 3ได้แล้วสาธุได้2 3
หลายตัวนี้ว่าให้บูชามาเฮาก็หยิบเอาตัวนั้นมาก็ได้แล้ว
สาธุ เจ้าแม่
ถูก ถูกนั่นให้บูชาถูกนำโชคเขาเขียน
โอ้จุดถูกน้ำโชค
ฮะ
จุดธูปนำโชคไอ้ไข่
จุดถูก ก็ให้น้ำแหน่จักตัวหนึ่ง
มันโดน ด้นเลยตุ้ย นานมากแต่เขาสือไปวางโดนตา
สาธุเจ้าแม่เอ้ย ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภเด้อสาธุสาธุ ลูกหลานมาแต่สุรินทร์ ลูกหลานมาแต่สุรินทร์ ไผ
823 ค่ะ
โอ้เจ้าสิเอา823นี่นะ
ว้าว
823
คือ
มักเลยนะ
มากค่ะ
โอ้ยจะมันจะมัก
เนมเลยเห็นเลยเด็กเอาตัวนั้นแล้ว
เห็นเลย สิเอาตัวนี้เลยนะ
แม่นค่ะ
อุ้ยข่อยบ่ได้ยินหูข่อยบ่ได้ยินตัวใด ตัวใด
823ค่ะ
ฮะ
823
ผู้ใดมีกระเป๋าน่ะตัว
823ได้แล้ว
แต่งก็มีนะแต่งของนี่นะ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมาที่ตะเคียน วัดป่าชัยมงคลนะครับกับ มาขอโชคขอลาภนะครับกับเจ้าแม่สร้อยสังวาลนะครับที่นี่เลยนะครับ ที่โด่งดังที่ให้โลโชคให้ลาภถูกกันมาหลายงวดต่อหลายงวดนะครับกับ คุณผู้ชมนะครับที่มาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับก็ได้ความสมหวังไปนะครับกับหลายๆพื้นที่นะครับที่มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ สร้อยสังวาลแห่งนี้นะครับ ก็ขอให้มันหมานทุกคนทุกคนเด้อคุณผู้ชมเด้อที่มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่สร้อยสังวาลนะครับ